มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย ได้เปิดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ในระดับปริญญาตรีภาคปกติและภาคนอกเวลาราชการดังนี้ คณะศาสนาและปรัชญา สาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการปกครอง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ระดับปริญญาตรีภาคปกติ และภาคนอกเวลาราชการเสาร์อาทิตย์ ในระดับปริญญาตรีเปิดการเรียนการสอนดังนี้ คณะศาสนาและปรัชญา สาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการปกครอง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ ติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายจัดการศึกษา วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย หรือโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ สอง แปด สี่ แปด หนึ่ง อาจารย์พระมหาไพจิตร ศูนย์ หก สาม หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก้า อาจารย์สนิท ศูนย์ แปด สอง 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 สาม เก้า สอง ห้า หก อาจารย์มนตรี ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า ห้า อาจารย์ณัฐพัฒน์ และ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า เก้า อาจารย์ชาญพัฒน์ ติดต่อสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี